สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะพบกันในหัวข้อคำทำนาย ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ถ้าคุณเลือกที่จะไปต่อจะเป็นเช่นไรนะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ถ้าคุณเลือกที่จะไปต่อจะเป็นเช่นไร เดี๋ยวเรามาดูพลังงานความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขาที่ผ่านมา ได้ไพ่สี่ดาบ คนคนนี้เป็นคนที่ดูยากนะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างดูยากนะคะ เขาเป็นคนที่เก็บอารมณ์เก็บอาการ เป็นคนที่ค่อนข้างนิ่งนะ และในบางครั้งเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเองนะเวลาเขาทำอะไรก็แล้วแต่นะ เขาจะนึกถึงตัวเขาเองเป็นหลักนะ บางครั้งบทเวลาเขาจะดีเขาก็ดีดีนะ แต่บทเวลาที่เขาเขาเรียกว่าเวลาอารมณ์ คือเรียกว่าเวลาเขาโกรธเวลาเขาโมโหขึ้นมาเนี่ย เขาไม่ฟังใครเลยนะ แม้แต่คุณเองด้วยนะคะ คือเวลาเขาโมโหขึ้นมาคนคนนี้เขาจะเป็นคนที่ไม่มีเหตุผลนะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะที่ผ่านมาบอกเลยว่ามันมีปัญหากันมาตลอดระยะทาง ระยะเวลาที่คุณกับเขาได้รู้จักกันนะ เขาเป็นคนที่เขาจะใส่ใจกับเรื่องของเขาเอง เขาจะใส่ใจกับสิ่งต่างๆที่เป็นของตัวเขาเองนะ เขาจะเป็นคนที่ทำอะไรก็แล้วแต่นะ เขาจะเอาความต้องการ เขาจะเอาความสุขของตัวเองเป็นที่ตั้งนะและหลายครั้งนะคะ หรือตลอดเวลาเลยก็ว่าได้นะ เขาจะไม่ค่อยได้สนใจความรู้สึกคุณเท่าที่ควร เขาจะไม่ได้สนใจเลยว่าสิ่งที่เขาทำลงไปเนี่ย บางเรื่องนะคะ มันอาจจะกระทบมาถึงในความรู้สึกคุณ กระทบในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ถามว่าเขาสนใจไหม เขาไม่ได้สนใจนะ เขาไม่ได้สนใจ เขาเอาแค่ความต้องการของเขาเป็นหลักเท่านั้นเองนะ ถ้าคุณจะแสดงออก หรือถ้าคุณจะพูดขึ้นมาเนี่ย มันก็คือจะมีปัญหากันเขาจะหงุดหงิด เขาจะอารมณ์เสียนะ คนคนนี้อย่างที่บอกนะ เวลาดีเขาดีดี แต่เวลาถ้าเขาโกรธ เวลาเขาโมโหขึ้นมาเนี่ย บอกเลยว่าใครก็ใครก็ขวางเขาไม่ได้ ใครก็หยุดเขาไม่ได้นะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูต่อนะ ดูเหมือนในความสัมพันธ์เนี้ย คุณจะพยายามที่จะอดทนเขา คุณเป็นฝ่ายพยายามที่จะเข้าใจเขาตลอดเวลานะ ถึงแม้เขาจะมีเขาเรียกว่าเขาจะทำให้คุณไม่สบายใจ จะทำให้คุณทุกข์ใจมาตลอดเวลาก็ตามนะ คุณก็ยังพยายามที่จะเข้าใจเขา คุณพยายามที่จะใจเย็นกับเขาอย่างที่สุดเลย เขาเรียกว่าคุณมีความอดทนในตัวคนคนนี้ได้ค่อนข้างสูงนะคะ เรามาดูสถานการณ์ปัจจุบันตัวเขาเป็นยังไงบ้างนะ ได้เด็กไม้ ได้ไพ่ Tower เขาเป็นคนที่เหมือนเอาแต่ใจตัวเองนะ ลักษณะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเองนะ แม้แต่ในเรื่องคำพูดนะคะ ในเรื่องคำพูดบางทีเขาใช้คำพูดอะไรออกมาเนี่ย มันก็เรื่องมันกระทบความรู้สึกคุณ นะ และในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย ดูเหมือนเขาจะหงุดหงิดค่อนข้างง่ายทีเดียว อะไรนิดอะไรหน่อยเขาก็จะแบบโมโหโกธาจะเกลี้ยกล่อม นะ จะหงุดหงิด ช่วงนี้นะคะ สถานการณ์เขาในช่วงเวลานี้ในตอนนี้เนี่ย เขาเหมือนเด็กที่เอาแต่ใจ อะไรๆก็ไม่ถูกใจเขาเลย นะ เหมือนกับเขาเรียกร้อง ก็เหมือนกับเป็นเป็นเด็กที่แบบว่าอยากได้ในสิ่งที่ที่ตัวเองต้องการ ถ้าไม่ได้ในสิ่งที่ที่ตัวเองต้องการเนี่ย เขาจะรู้สึกหงุดหงิดรู้สึกไม่พอใจขึ้นมาทันที มันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับคุณจะต้องคอยตามใจเขา นะคะ แล้วเหมือนกับคุณต้องดูแลคนคนหนึ่ง คนที่เอาแต่ใจ คนที่ใจร้อน ซึ่งคุณก็คาดเดาไม่ได้ด้วยว่า ณ ตอนไหนเขาจะดี ตอนไหนเขาจะหงุดหงิด ตอนไหนเขาจะอารมณ์ร้อนนะ คุณคาดเดาอารมณ์เขาไม่ได้เลยกับคนคนนี้นะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ดูแล้วเขาก็อาจจะไม่ค่อยทำงานในความสัมพันธ์สักเท่าไหร่นะ มันก็สนใจแต่เรื่องตัวเขาเองมากกว่านะคะ หลายครั้งนะที่เขาอาจจะทิ้งให้คุณเนี่ยต้องรอคอย นะคะ รอคอยการอยู่คนเดียว การโดนทิ้งให้อยู่คนเดียว การไม่ได้รับการเอาใจใส่ ในสถานะของคนรักกันเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูตัวคุณนะคะ ตัวคุณในปัจจุบันนี้เป็นเช่นไรบ้าง แล้วตัวคุณในปัจจุบัน คุณยังรู้สึกว่าคุณอยากคุณยังมีความหวัง ในความสัมพันธ์นี้ ทั้งๆที่คุณเองคุณก็รู้นะคะว่าไม่มีความสุขเลยอะ แต่คุณก็ยังหวังหวังว่าเดี๋ยวเขาจะดีขึ้น หวังว่าเขาจะรักคุณบ้าง หวังว่าความดีที่คุณทำให้เขาเนี่ยจะทำให้เขาใจอ่อน นะ จะทำให้เขากลับมาเห็นใจคุณ จะทำให้เขากลับมารักคุณ แต่นะคะ คุณยิ่งพยายามคุณก็เหมือนกับคุณก็ยิ่งเหนื่อยนะ เขาก็ยังคงเป็นเขา เขาก็ยังคงรักตัวเขาเองมากกว่าที่เขาจะรักคนอื่น นะ คุณพยายามนะคะ คุณก็มีความพยายามที่บางครั้งคุณก็มีพยายามที่แบบ เอ๊ะ หรือว่าเราจะถอยดีนะ แต่คุณก็ได้เพียงแค่คิดนะคะ แต่สุดท้ายแล้วคุณก็ยังไปต่อนะ คุณก็ยังไม่สามารถที่จะพาตัวเอง move on ออกมาจากเขาได้ เพราะว่าคุณรักเขามาก นะ ในขณะที่เขาอาจจะเขาเรียกว่าเป็นคนที่ไม่ได้หยุดนะ ไม่หยุดอยู่กับที่ หรือเขาอาจจะไม่ได้หยุดอยู่ที่คุณด้วย นะ เขาเรียกว่าเขาก็ไปของเขาเรื่อยๆ เขาใช้ชีวิตแบบอิสระของเขาไปเรื่อยๆนะ เขามีคุณก็เหมือนเขาไม่มีนะ เขาก็ยังเป็นอิสระของเขาอยู่ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เขามันยังไม่ได้คิดที่จะผูกมัดอะไรใดๆกับคุณเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อเนาะ ว่าแล้วตอนนี้เวลานี้เขาคิดเช่นไรกับคุณอยู่ High Priestess เขาอาจจะมองว่า คุณเป็นของตาย นะคะยังไงคุณก็รักเขายังไงคุณก็ไม่ไปจากเขา แล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่ ความสัมพันธ์นี้เขาเขาเรียกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะไม่ได้เปิดเผยนะไม่ได้ให้ใครรับรู้ในสถานะความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขา คือเขาไม่ได้พาคุณไปเปิดตัวนะนะ เหมือนกับให้คุณอยู่ในที่ที่ที่คุณควรจะอยู่นะ นะแต่คุณก็ยังมีความอดทนอยู่นะ ในไพ่สี่ไม้ เวลาที่คุณนิ่งเวลาที่คุณน้อยใจ คุณก็มักจะเก็บอาการเก็บความรู้สึกน้อยใจเอาไว้ เวลาที่คุณเสียใจคุณก็เก็บอาการของคุณไว้ เนาะ เขาถามว่าเขารับรู้ไหมเขาไม่ได้สนใจ นะคะเพราะว่าเวลาที่คุณมีความรู้สึกกับการกระทำของเขาเนี่ย คุณได้แต่เก็บงำเอาไว้คุณไม่กล้าที่จะบอกเขาออกไป เพราะคุณกลัวกลัวว่าจะไปกระทบในความสัมพันธ์กลัวว่าเขาจะไม่พอใจกลัวว่าเขาจะไปจากคุณกลัวว่าเขาจะไม่รักคุณ นะเพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นี้จึงเป็นฝ่ายคุณนะคะที่ต้องใช้ความอดทน ใช้ความนิ่ง เหมือนกับพยายามที่จะนะคะใช้น้ำเย็นเข้าลูบเขานะพยายามที่จะ ไม่อยากทำให้เขาต้องขุ่นข้องหมองใจนะนะ แต่สิ่งที่คุณทุ่มเทลงไปนะมันกลับไม่ได้รับการตอบแทนอะไรมาเลยสักครั้งเดียวนะคะ หรือเขาเรียกว่าบางครั้งคุณอาจจะนิ่งเงียบไม่พูดหรือคุณอาจจะคิดอยากจะจบความสัมพันธ์ เขาก็จะดึงคุณเข้าไปในเกมของเขาอีกเขาก็ไม่ได้ยอมปล่อยคุณออกมาอีกนะ และคุณเองเขาก็รู้ด้วยว่าคุณรักเขาเขารู้ว่ายังไงคุณก็ต้องใจอ่อน สุดท้ายคุณก็จะต้องโดนเขาดึงเข้าไปในเกมของเขาอยู่ตลอดเวลาโดยที่คุณไม่สามารถที่จะดิ้นหลุดออกมาจาก เส้นทางของเขาได้นะคะ แล้วนะคะถ้านะคะ ถ้าคุณนะถ้าคุณยังไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะบทสรุปความสัมพันธ์นี้จะจบยังไงถ้าคุณยังไปต่อ Hierophant ความนิ่งเฉยความเงียบ ความโดดเดี่ยว สามดาบ ความทุกข์ใจ ความเศร้า ความเสียใจ หลายครั้งนะคะ ที่คุณพยายามที่จะตัดใจ คุณไม่คุณแล้วคุณพยายามที่จะตัดจบหลายครั้ง แต่คุณก็ยังสับสนตัวเอง ยังทุรจังใจไม่แข็งพอที่จะ move on ออกมาได้ คุณยอมจำนนนะคะ คุณยอมจำนนกับความรู้สึกตัวเอง กับความอ่อนไหวของตัวเอง เนาะ ซึ่งถ้าคุณ move on ออกมาได้นะ มันจะดีกว่า นะคะ คุณจะพบกับความสุขที่แท้จริงของคุณ นะ การที่คุณมีเขา มันมีแต่ความทุกข์ แต่ถ้าการที่คุณไม่มีเขา คุณอาจจะทุกข์ในช่วงแรก แต่วันหนึ่งที่คุณทำใจได้ คุณจะมี เขาเรียกว่าคุณจะเปลี่ยนเป็นคนละคน คุณจะมีความเข้มแข็ง มีความเด็ดขาด มีความเด็ดเดี่ยว คุณคนเดิม คุณคนเก่านะคะ คุณไม่ใช่คนแบบนี้เลย นะ คุณเปลี่ยนไปในเรื่องของอารมณ์ที่อ่อนไหว อารมณ์ที่อ่อนแอ อารมณ์ที่เศร้า อารมณ์ที่ทุกข์นะ หลังจากที่คุณได้รู้จักเขา หลังจากที่คุณได้ทุ่มใจ ทุ่มเทความรักให้กับเขา ตั้งแต่ในวันนั้นเป็นต้นมาคุณไม่มีความสุขในชีวิตอีกเลย แล้วมันเป็นความทุกข์ความเสียใจที่คุณไม่สามารถปิปากบอกใครให้รับรู้ถึงความทุกข์ของคุณตรงนี้ได้ นะ คุณได้แต่เก็บงำเอาไว้กับคุณเพียงคนเดียว เวลาที่คุณอยู่คนเดียวแล้วคุณจะทุกข์มาก คุณจะคิดซ้ำนะคะ คิดซ้ำคิดวนไปวนมานะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าระบบสรุปความรักของคุณจะจบแบบไหนนะคะ บทสรุปความรักของคุณจะจบแบบไหน ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เป็นฝ่ายที่อาจจะต้องเทคแคร์ดูแลช่วยเหลือเกื้อกูลอีกฝ่ายหนึ่ง นะคะ ทั้งในเรื่องของความรัก ทั้งในเรื่องของการเงิน เนาะ ตัวคุณเองนะ ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของความเป็นอยู่ คุณค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงคุณเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการทำงาน คุณเป็นคนที่หาเงินเก่ง คุณเป็นคนที่ขยัน คุณเป็นคนที่พึ่งพาตัวเองได้ค่อนข้างดีทีเดียว นะ แล้วคุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบดีด้วย บุคลิกภายนอกคุณใครๆก็มองว่าคุณเป็นคนเก่ง นะ แต่ไม่มีใครล่วงรู้เลยว่าลึกๆในใจคุณแล้วเนี่ย คุณรู้สึกว่าตัวเองล้มเหลวในเรื่องของความรัก นะคะคุณรู้สึกว่าการงานนะ คุณสามารถที่จะ แก้ปัญหาได้ค่อนข้างดี แต่พอมาเจอในเรื่องของความรักครั้งนี้แล้วเนี่ย คุณกลับไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ให้กับตัวเองได้ นะ เพราะฉะนั้นในบทสรุปความรักครั้งนี้นะคะ ถ้าคุณยังไปต่อ คุณก็จะมีแต่ความทุกข์ มันไม่มีความชัดเจนอะไรเกิดขึ้นมาในความสัมพันธ์นี้ ไม่ว่าคุณจะทำดีแค่ไหน เขาก็ไม่ได้มองเห็นตรงนี้เลย นะคะ เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วขึ้นอยู่กับตัวคุณ ว่าคุณจะรักตัวเองมากพอที่จะพาตัวเองออกมาจากสถานการณ์ตรงนี้ได้หรือไม่ เนาะ ถ้าคุณ move on ออกมาได้นะคะ ได้ไพ่ควีนไม้ ได้ไพ่ The Sun คุณจะมีความสุขนะ คุณจะพบกับความสุขที่แท้จริง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ขอไพ่ชุดนี้สรุปเรื่องราวความรักของคุณนะ ได้ไพ่สองไม้ เขาอาจจะไม่ได้ เอ่อ เขาเรียกว่าอาจจะไม่ได้พูดคุยกับคุณคนเดียวนะ เขาก็อาจจะมีคนพูดคุย หรือมีคนที่เขา เอ่อ เขาเรียกว่าไงอ่ะ มีคนที่เขา พูดคุยอยู่ด้วยนอกจากคุณนะคะ นอกจากคุณก็คือเขาก็มีความสัมพันธ์กับคนอื่นอีก นะคะ เขาไม่ได้หยุดที่คุณคนเดียวนะ อย่างที่บอกไป นะ ไพ่สองไม้ ไพ่สองเหรียญนะ ความสัมพันธ์ที่ไปไปมามา ความสัมพันธ์ที่มามาหายหาย ความสัมพันธ์ที่เขาไม่เคยให้ความชัดเจน ไม่เคยให้ความมั่นใจกับคุณได้เลย นะคะ ในความสัมพันธ์นี้ มีแต่คุณนะคะที่พยายามอดทนที่พยายามรอคอย ว่าสักวันหนึ่งความดีของคุณจะสามารถชนะใจเขาได้ จะสามารถทำให้เขามีความชัดเจนในความสัมพันธ์กับคุณได้นะ แต่สุดท้ายแล้วนะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้กับสิ่งที่คุณคาดหวังนะนะ มันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่คุณหวัง นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามติดตามและการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ